สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะค่ะวันนี้ไข่ดาวเล่าหวยนะรวบรวมแนวทางไฮไลท์เลขเด็ดเลขดังมาฝากกันนะคะ ค่ะสำหรับเจ้าแรกที่นำมาฝากกันนะคะเป็นของอาจารย์สมนะคะ เป็นชุดสรุปบนล่างนะคะ ของอาจารย์สมให้เลขเด่นนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปดนะให้วิ่งบนนะคะวิ่งบนเด่นนะคะแปดกับสามนะคะ ชุดเน้นนะคะสามตัวนะคะแปด สาม เจ็ดชุดรองนะคะแปด สาม ศูนย์ชุดกันแปด สาม หนึ่งกับหนึ่ง สาม เจ็ดนะคะสำหรับสองตัวบนนะคะสาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะคะสำหรับวิ่งล่างนะคะวิ่งล่างให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะชุดเน้นหนึ่ง เจ็ดชุดรองห้า เจ็ดชุดกันสาม เจ็ด นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมนะคะถ้าใครที่ติดตามอาจารย์ก็ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะจ้ะ ค่ะต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของ ปักหลักสิบล่างนะคะปักหลักสิบล่างนะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า สองตัวสองตัวโตนนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะปักหลักสิบล่างให้เด่นศูนย์ สาม ห้านะคะชุดสองตัวนะคะล่างนะคะสิบสองชุดสิบสองหางตรงๆเนาะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม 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 สี่ สาม หก สาม แปด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปดนะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางล่างนะคะถ้าใครที่ชอบเอ่อ เล่นแนวทางล่างก็ห้ามพลาดนะคะเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของยายตุ้มเป็นสรุปนะคะเป็นชุดสรุปนะคะที่ได้มา ชุดสรุปหวยรัฐนะคะให้วิ่งบนเนาะวิ่งบนหนึ่งกับหกนะคะจับเป็นชุดสามตัวนะคะหก หก สี่ สาม หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า นะคะสำหรับชุดสองตัวบนนะคะหนึ่ง หก หก สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ห้า นะคะตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะเขาจะเน้นเป็นพิเศษนะคะ สำหรับแนวทางล่างนะแนวทางล่างให้วิ่งล่างแปดกับหกนะคะชุดสองตัวนะคะได้แก่แปด หก หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ แปดและสอง เจ็ด นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของยายตุ้มนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ เลขแปดทิศนะคะ พิชิตความจน นะคะ ของเลขแปดทิศพิชิตความจนนะคะ งวดนี้ให้เด่นเจ็ดกับเก้านะคะ ชุดสองตัวนะคะ ได้แก่ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าสาม นะคะ เจ็ดสี่ เก้าสี่ เจ็ดห้า เก้าห้า นะคะ เจ็ดหก เก้าหก เจ็ดแปด เก้าแปด นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเลขแปดทิศนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของ เพชรก้านะคะ แนวทางของเพชรก้านะคะ เรามาดูกันนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ จับลูกปิงปองมานะคะ ได้ เลข แปดสามกับสองสามนะคะ แปดสามกับสองสามนะคะ อ พอจับคู่ตัวเลขนะคะ เรามาดูที่ ขยายชัดๆนะคะ ค่ะ เลขที่ถอดรหัสจากปิงปองนะคะ ได้แก่ เป็นเลขชุดสองตัวนะ แปดสาม แปดแปด สามสาม สองสาม แปดสอง แปดห้า ห้าสาม นะคะ สำหรับเลขสามตัวนะคะ ได้แก่ แปดสามสอง สองสามสาม สามสองสาม และ สามสองแปด นะคะ ใครที่ติดตามเพชรก้านะคะ เด็กชายนำโชคนะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของม้าสีหมอกนะคะ ของม้าสีหมอกให้เด่นบนนะคะ บนเก้านะ สองตัวนะคะ ได้แก่ เก้าสอง กับ เก้าสี่ นะคะ สำหรับเด่นล่างนะคะ ให้สองนะคะ ชุดสองตัว สองแปด กับ สองเก้า นะคะ อันนี้เป็นแนวทางม้าสีหมอก นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นของ อา อาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ให้บนนะคะ เด่น ให้แนวทางบนเด่นศูนย์กับสองนะคะ ชุดสองตัวนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะ สี่ศูนย์ห้า สี่สองเจ็ด นะ แนวทางล่างนะคะ ให้เด่นห้ากับหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดสองตัวได้แก่ สามห้า เจ็ดห้า เก้าห้า เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ต่อมานะคะ อ่าเป็นแนวทางของเจ้านี้เลขเจาะใจนะคะลุงหวัง เลขเจาะใจลุงหวังนะคะให้เด่นนะคะ เด่นห้ากับหกนะคะ เน้นเน้นเลยนะคะห้านะคะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะคะสำหรับชุดสามตัวเนาะได้แปด ห้า สามนะคะ ใครที่ชอบ แนวทางนี้ของเจ้านี้ก็ ติดตามไว้นะคะจดเป็นข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะเป็นแนวทางของแอดหนูดีได้มาสองฉบับนะคะ ได้มาสองฉบับนะคะฉบับแรกนะคะเป็นแนวทางของวิ่งบนนะคะ ให้ วิ่งบนห้านะคะชุดสามตัวนะคะแปด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ห้า ห้านะคะชุดสองตัวนะคะห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่นะคะเน้นเลยนะคะห้า เจ็ดกับห้า หนึ่งนะคะแล้วก็ระวังชุดเบิ้ลนะคะบนล่างสอง สอง ห้า ห้า แปด แปดนะคะ สำหรับอีกฉบับนะคะจะเป็นแนวทางล่างนะคะที่ได้มา แนวทางล่างให้วิ่งสองนะคะ สองเท่ากับแปดเนาะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะสอง ห้า สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ ห้า แปด ห้า เอ่อ ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เก้าและสาม แปดนะคะเน้นสอง ห้า สอง แปด ห้า แปดนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของแอดหนูดี ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยสวัสดีค่ะ